ก็สวัสดีครับ วันนี้ มาคุยกันเรื่องปิ๊ล็อกสลักลูกสูบนะครับ ปิ๊ล็อกสลักลูกสูบ ตัวนี้เลยนะครับ ปิ๊ล็อกสลักลูกสูบ อ่าครับปิ๊ล็อกสลักลูกสูบน่าจะเห็นอยู่เนาะ ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองแบบด้วยกันนะครับที่เราเจอนะครับในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเขาดีไซน์มาให้ เราใช้งานง่ายนะครับปิ๊ล็อกสลักลูกสูบมีหน้าที่คือ ป้องกันสลัก นะครับ ไม่ให้ไปด้านซ้ายด้านขวาไม่ให้มาชนผนัง เสื้อสูบนะครับ แต่ว่า ในท้องตลาดมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็มันเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับสองแบบนะครับ แบบที่ติดกับโรงงานมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแบบที่มันไม่มีหูนะครับ ช่างก็จะบ่นว่าใส่ยากนะครับแต่เวลาเราไป คว้านมาใหม่นะครับ ไปโอเวอร์ฮอลเครื่องมาใหม่ไปคว้านมาใหม่เปลี่ยนลูกสูบมาใหม่ปั๊บ ชุดที่เขาแถมมาให้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาเอาแบบดีไซน์มาให้เพื่อ ใช้ คีมจับยัดเข้าไปในลูกสูบง่ายนะครับ มันมีอย่างนี้ นะครับ มันมีเด็กมาฝึกงานนะครับ มีเด็กมาฝึกงานเมื่อก่อนละ กำลังนึกขึ้นได้ตอนนี้เห็นหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีผมก็เลยนั่งประกอบลูกสูบพอดีนะครับนั่งประกอบเครื่องพอดี ก็เลยบอกว่า ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ น้องคนนั้นเขาสงสัย ผมว่ามันจะต้องมีคนสงสัยมากกว่าหนึ่งคน นะครับ โดยที่อาจารย์สอนว่า เวลาจะประกอบหรือรื้อเครื่องเวลาจะรื้อเครื่องนะครับให้ นักเรียน ดู mark อืม ดู mark หรือ เขาจะให้ดูเครื่องหมายนะครับเด็กมันจบมาใหม่ อืมใช้ได้นะ เขาถามผมว่า เวลาใส่สลักลูกสูบไอ้ปิ๊ล็อกสลักลูกสูบนะครับ ปิ๊ล็อกตัวเนี้ย ทับไปก่อน นี่ ปิ๊ล็อกตัวเนี้ย นะครับ ควรจะ อยู่ตรงไหน เออ ผมก็นึกไม่ถึงคำถามนะว่าเขาถามทำไม ผมก็บอกว่า ให้มันอยู่ในร่อง ของลูกสูบ อ่าอย่าให้มันหลุดออกมานะครับดันให้มันดังแกร็บ นี่ แต่ความหมายที่เขาถามผมว่า ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับ อ่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้นะ ควรจะอยู่ตำแหน่งไหนของลูกสูบ อืม คำถามดีอ่ะ ครับคำถามดีนะครับ ผมก็เลย ปกติไม่เคยสอนใครนะ แต่ว่ามันเป็นความเข้าใจของผมเองนี่แหละว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเห็นหัวลูกสูบ อืม ผมเขียนมาอย่างเงี้ยให้ง่ายๆนะครับ เขียนหัวลูกสูบ นะครับ เวลาผมประกอบเครื่องนะครับ ครับดีกว่า นี่ เวลาผมประกอบเครื่องนะครับ ผมจะ ให้ ไอ้ตรง เขาเรียกว่าตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรดีอะ ตรงเดือยนะขอเรียกขออนุญาตเรียกว่าตรงเดือยนะ ที่เอา เอาคีมปักเหลี่ยมอะจับระยัดเข้าไปนะครับ อ่า ตรงนี้ครับให้ขนานกับลูกสูบ อ่าครับ ให้ขนานกับลูกสูบ สมมติว่า ลูกสูบมันอย่างนี้ใช่ไหม เดือยอ่ะมันควรจะประมาณนี้เลยขวางกับลูกสูบไว้นะครับ แต่ ถ้า ใส่อย่างนี้ล่ะ ใส่อย่างนี้ล่ะอ่าใส่อย่างนี้ล่ะ ให้เดือยมัน เป๊ะอย่างนี้ นะครับ มันก็ใส่ได้นะ แต่ว่า เราจะกลัวปัญหา ตรงที่ลูกเวลาลูกสูบขึ้นลูกสูบลงนะครับ ถ้าผมอธิบายเป็นปากกานะ ถ้าสลักลูกสูบเอ้ยปิดล็อกสลักลูกสูบอะครับ วงวงมันอย่างนี้นะแต่ว่าตรง ตรงเดือยที่เขาทำมาให้เรา ใส่ปิดล็อกง่ายๆนะมันอยู่ประมาณนี้ถ้าลูกสูบมันขึ้นลงอย่างนี้นะครับ มันจะเกิดการแกว่งครับ ประมาณนี้เพราะมันเป็นเหล็กสปริง ยิ่งเขาทำมายาวเท่าไหร่ยิ่งอันตรายเท่านั้น อืม ยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งอันตรายเท่านั้น คุณลองนึกดูนะว่า ถ้าข้อเหวี่ยงหมุนที่ ห้าพัน รอบ อาร์ พี เอ็ม ลูกสูบ อยู่ตรงนี้ ลงแล้วก็ขึ้นมาปั๊บ ได้งานหนึ่งรอบ ถ้าข้อเหวี่ยงหมุนหนึ่งรอบลูกสูบจะต้องขึ้นและลงสองครั้ง เออ ที่ ห้าพัน รอบ ต่อนาที ลูกสูบจะขึ้นลง หนึ่งหมื่น ครั้ง อ่า สมมติว่ารถจัดๆนะครับรถที่คุณไป modify หรือไป map กล่องมานะครับ คุณเอา หนึ่งหมื่น รอบ อ่า หนึ่งหมื่น รอบ ลูกสูบขึ้นลง สองหมื่น รอบเลยนะ ครับ ไอตัวเนี้ยครับ ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเกิดการกระพือ ไม่วันใดวันหนึ่งนะครับมันมีโอกาสที่มันจะหัก เพราะมันแกว่งไปแกว่งมานะครับ ปกติมันไม่แกว่งให้เราเห็นหรอกครับ แต่ถ้ามันหมุนรอบมันก็ไม่แน่นะครับต่อนาทีนะครับแป๊บเดียวปุ๊บนะครับแต่ วิธีแก้ ง่ายๆก็คือตัดออก ให้มันเหมือนกับโรงงานเขาซะ อ่าให้มันเป็นรูปอย่างนี้ซะ นะครับตัวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ครับคุณจะใส่ตำแหน่งไหนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้ารถไปตลาด รถบ้านๆนะครับช่างว่าเออมันใส่ง่ายดีนะครับ ก็แค่ ให้มันขนานกับลูกสูบ ตรงนี้นะครับเวลามันขึ้นมาลงนะครับโอกาสที่มันจะกระพือนิดนึงครับมันจะกระพืออย่างนี้ มันจะกระพืออย่างนี้ได้แค่นิดเดียวนะครับเพราะมันไม่มีแรงกระทำ ก็ใส่อย่างนี้ซะ นะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้ว ช่างบางคนบ่นว่า อ่าเวลาจับปิ๊ล็อก ใส่ในลูกสูบนะครับ ปิ๊ล็อกมันชอบกระเด็นนะครับ คุณสละคุณสละคีมตัวหนึ่งนะครับสละคีมตัวหนึ่งนะครับใช้ตะไบครับ ใช้ตะไบสามเหลี่ยมนะครับทำร่อง ตรงคีมนะครับให้มันลึกหน่อยนึงนะครับให้มันลึกกว่าที่เขาทำมานะครับให้เป็นหนึ่งร่อง ข้างบนข้างล่างให้มันตรงกันนะครับอ่า ปั๊บทีนี้ปั๊บมันจะทำให้การจับปิ๊ล็อก นะครับการจับปิ๊ล็อกนะครับมันกระชับขึ้นนะครับ มันจะไม่มีโอกาสที่กระเด็นไปนะครับแต่ว่ามือใหม่นะครับก่อนที่จะไปใส่ปิ๊ล็อกนะครับหาผ้า บางๆไว้ในห้องเครื่องหน่อยนึงนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยพลาดครับผมก็พลาดบ่อยนะครับเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้คิดที่จะทำคีมตัวนี้ให้มันเป็นร่องลึกนะครับ ร่องปกตินะครับเวลาเวลาเราเอาคีมจับ เจ้า ปิ๊ล็อกสลักนะครับ มันลื่นด้วยที่ว่าเราต้องชโลมน้ำมันด้วยนะครับมันลื่นแล้วก็กระเด็นหายบ้างกระเด็นเข้าไปในห้อง ห้องเครื่องบ้างนะครับก็ต้องหาแม่เหล็กมาดูด หาไม่เจอก็ต้องรื้อนะครับประมาณนั้นนะครับแต่พอมา ใช้ตะไบ ทำให้ร่องมันใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จับแน่นขึ้นด้วย ด้วยประสบการณ์นะครับ เราก็เอาผ้าไปบังไว้อีกผืนหนึ่งเพื่อ safety เนาะอ่า ผมว่า คลิปนี้นะครับ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ มันมีคนถามมานะ ผมจึงมาตอบให้แต่ถ้าผมตอบคนเดียวก็รู้คนเดียวนะครับ ผมเสียสละเวลาทำคลิปให้นะครับโอเค ก็ ไม่ขออะไรมากครับขอขอบคุณบริษัทสปอนเซอร์ผมหน่อยนะครับบริษัท เอ พี ไอ นะครับ องค์กรที่เปลี่ยนความคิดผมให้มาเป็น ช่างแจ็คพะเยาในวันนี้นะครับเมื่อก่อนผมเป็นคนห่วงวิชานะ แต่พอมารู้จักบุคลากรของ เอ พี ไอ นะครับทำให้ผมเป็นคนแบ่งปัน มากขึ้นนะครับ ก็ มีโอกาสก็จะ ทำคลิปต่อไปนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ข้อความมา ที่ตอบได้ก็จะตอบให้ที่สอนได้ก็จะสอนให้บางครั้งผมไม่อยากจะแนะนำว่าคลิปอย่างนี้เป็นการสอน ผมจะ พูดเสมอว่าเป็นแค่การแนะนำ คุณไม่ต้องทำตามผมก็ได้คุณจะทำแบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคำพูดของผมนั้นนะครับ มัน ถูกต้อง ทำตามก็ได้หรือว่าเฮ้ยมั่ว คุณก็ทำตามสไตล์ของคุณได้เลยนะครับโอเคครับขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ก็